เรียนวันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องมาตรากงค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ นะคะ นักเรียนวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องมาตรากงนะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันใหม่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนเรื่องมาตรากอกาก่อน เด็กๆยังจำได้ไหมคะมาตรากอกาคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดเนาะ ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ อันนี้คือลักษณะของคำมาตรากอกาค่ะ คราวนี้เรามาดูมาตรากงกันบ้างนะคะ ลักษณะของคำมาตรากงก็จะคล้ายๆกับคำในมาตรากอกา แต่ว่ามาตรากงเนี่ยจะมีตัวสะกดอยู่หนึ่งตัวคือตัวงองูนั่นเองนะคะ แล้วก็ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวค่ะ เหมือนกับมาตรากอกาเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ คราวนี้เรามาดูการประสมคำในมาตรากงกันบ้างนะคะ คำในมาตรากงที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น ลิง กุ้ง ถุง ถัง ตึงตังนะคะ เป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดเนาะ คุณครู ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว เด็กๆสังเกตได้ง่ายคือ สระเสียงสั้นก็จะออกเสียงแบบสั้นๆ เช่น อะ อี อึ เอ โอ หรือ อัม ไอ ไอ เอา สระอัม สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลัย แล้วก็สระเอา เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ต่อไปนะคะ คราวนี้เราไปดูสระเสียงยาวกันบ้าง คำที่ประสมสระเสียงยาวนะคะ เช่นคำว่า ช้าง ข้าง เสียง ยุง นะคะ สระเสียงยาวก็จะอ่านออกเสียงแบบยาวๆ สระอา สระอี สระอือ สระอู แบบนี้นะคะ เด็กๆ คราวนี้วันนี้คุณครูหนิงมีเกมมาให้นักเรียนเล่นกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันนะคะ อันนี้เป็นเกมเรียกว่าเปิดแผ่นป้ายทายซิฉันเป็นใครนะคะ โดยคุณครูจะมีกติกาหนึ่งครูจะมีตัวนี้นะคะเป็น ฉลากเนาะ เอาไว้เดี๋ยวเราจะไว้จับกันนะคะ โดยที่จะเอาไว้ในตะกร้านี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะคว่ำไว้นะคะ เอาไว้ในตะกร้า แล้วครูก็จะคว่ำเอาไว้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับกันนะคะ ดูซิว่าเราจะได้แผ่นป้ายไหน เนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลย แผ่นป้ายที่หนึ่งที่เราจะจับก็คือ เราจะจับแผ่นป้ายที่1นะคะแผ่นป้ายแรก เลขอะไรคะเลข6เลข6ปึ๊บเห็นหลังเด็กๆทายได้ไหมคะเห็นหลัง เห็นหลังนิดนึงเห็นหลังนิดนึงแผ่นป้ายที่2แผ่นป้ายที่2จับขึ้นมานะคะ เลขอะไรคะ เลข8เลข8อ้าวเห็นขาด้วยนะคะแล้วก็เห็นตัวนะคะโหง่ายๆเลยอ้าวเอาอีกสักแผ่นหนึ่งเพราะเราได้โอกาสจับ3ครั้งนะคะ หมุนหมุนหมุนได้แผ่นป้ายที่3โหอันนี้อยู่ข้างบนเลยเห็นแต่ทุ่งหญ้านะคะเด็กๆทายได้ไหมคะคืออะไรทำได้ไหมลูก คราวนี้เรามาเฉลยกันนะคะเรามาเฉลยกัน กวางนั่นเองนะคะเด็กๆทายถูกไหมลูกนะคะโอเคผ่านไปแล้ว1ข้อใครทายถูกก็เก่งมากเลยนะ ต่อไปรูปที่2ทายซิฉันเป็นใคร เดี๋ยวเราเอาอันนี้เก่าคืนก่อนนะคะ คนค่ะคน เราจะได้อะไรเอ่ย จับให้ได้ตรงตัวนะคะจับเลย เลขอะไรลูก เลข6เลข9นะคะเลข9เลข9อ้าว เห็นเป็นเหมือนเป็นดอกไม้ใช่ไหมลูกนะคะต่อไป เลขอะไรเอ่ยเลข ไหนคะ เลข2ค่ะ โหข้างบนสุดเลยจะเห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นเหมือนเป็นท้องฟ้าอยู่ด้านบนเนาะแล้วก็ น่าจะเป็นหัว อะไรเอ่ยเห็นข้างบนกับเห็นข้างล่างใครรู้คำตอบแล้วเขียนใส่กระดาษเอาไว้เลยนะคะดูซิว่าเด็กๆจะตอบถูกไหมเอาแผ่นป้ายที่3ค่ะว่าคุณหญิงทำไมจับไม่ตรงตัวเลย เลข8ค่ะโอ้โหล่างสุดเลยอันนี้ ไม่เห็นเลยเห็นแต่เป็นดอกไม้เด็กๆทายได้ไหมคะคืออะไรในที่จริงเห็นข้างบนเห็นข้างล่างน่าจะทายออกคืออะไรคะเด็กๆเฉลยค่ะ ผึ้งนั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเราเรียนเรื่องมาตรากงเนาะเพราะฉะนั้นคำที่เราทายออกมาจะต้องเป็นคำในมาตรากงนะคะเป็นคำในมาตรากงคุณหญิงเอาฉลากจับใส่คืนแล้วนะคะคราวนี้ไปดูข้อต่อไปกันเลยเอาเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ยคุณหญิงจับขึ้นมาแล้ว เลข4นะคะ เด็กๆใครทายได้ใครรู้นะคะเด็กๆก็เขียนชื่อเขียนคำตอบไว้ในกระดาษไว้เลยเนาะ เลข4โอ้เห็นออกมาเหมือนเป็นขน เป็นขนด้านข้างโอ้ใครทายใครรู้ใครรู้ใครรู้เป็นคำในมาตรากงนะคะเด็กๆจับใหม่ค่ะจับใหม่ กลับด้าน เลข9ล่างสุดเลยจะเจออะไรไหมเนี่ย เป็นขนอีกแล้ว อะไรเนี่ยบางคนน่าจะรู้คำตอบแล้วนะคะน่าจะรู้คำตอบแล้ว ต่อไปค่ะ คนใหม่คนใหม่ เลข5โอ้โหตรงกลางเป๊ะเลยนักเรียนคุณหญิงมือแม่นมากจับตรงกลางเป๊ะเลยเด็กๆเห็นแล้วต้องรู้ คือ โอ้โห เต็มเต็มเลยค่ะตัวอะไรคะเด็กๆสิงโตนั่นเองโง่เจ้าป่าของเรานั่นเองสิงโตนะคะเก่งมาก คืนแผ่นป้ายแล้วนะคะแล้วก็คนคนคนเหมือนเดิม รูปต่อไปวันนี้เรามีกันหมด5รูปด้วยกันทายสิฉันคืออะไร คราวนี้ไม่เป็นสัตว์แล้วนะคะเราจะมาเป็นอย่างอื่นบ้างใบให้ละกันเป็นพืชนะคะเป็นพืชแต่ไม่บอกว่าพืชชนิดนี้คืออะไร เริ่มจับกันเลย คนค่ะคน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  คุณหญิงจับแล้วนะคะ8อีกแล้วค่ะข้างล่างสุดเลยจะเจออะไรไหมเนี่ยกับหมายเลข8อ้าว มาแล้วค่ะ เห็นเป็นดอกนะคะต้องเป็นดอกไม้แน่เลยแต่ดอกไม้ชนิดนี้คืออะไรเอ่ยใครรู้แล้วเขียนชื่อใส่กระดาษเอาไว้เลยค่ะ ต่อไป ต่อไปต่อไปหมายเลขที่2เลข6ค่ะ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนขึ้นอีกโอ้โหเห็นเต็มๆเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคืออะไรใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดนี้ทุกคนแน่นอนคุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องรู้จักแล้วเอาอีกสักอันหนึ่งตามโควต้าของเราบอกได้3อันเราต้องหยิบให้ได้ครบ3เลข3ข้างบนสุดเลยชัดเจนเลยค่ะอะไรเอ่ยเด็กๆดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะเป็นดอกไม้ที่เราใช้ในการตกแต่งกระทงใช่ไหมคะแล้วก็นำมาไหว้พระก็ได้นะคะนำไปไหว้พระก็ได้เป็นดอกไม้ที่มีชื่อเป็นสิริมงคลมากนะคะดอกดาวเรืองดอกที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะเรานิยมนำไปไหว้พระเนาะเอาไปร้อยมาลัยก็มีนะคะคราวนี้ คืนแล้วนะคะรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายเราจะเปิดรูปอะไรดี เอาละค่ะ เราไปดูข้อที่5กันเลยนะคะเด็กๆทายซิฉันคืออะไรคราวนี้ไปดูกันเลยนะคุณหนูจะจับนะลูกนะจับฉลากแล้วนะคะ ปึ้งเลข5แล้วตรงกลางเลยเด็กๆเลข5ตรงกลางกึ่งกลางเป๊ะเลย โอ้โห ชัดเจนขนาดนี้ใครๆก็ต้องรู้จักใช่ไหมคะ เขียนชื่อไว้เลยค่ะคืออะไร เอาอีกสัก2หมายเลขเพราะเราได้ให้จับ3ครั้งนะคะเอาครั้งที่2ค่ะ เลข2ชัดเจนขึ้นมาเห็นลวดลายนะคะเห็นลวดลาย ต่อไปค่ะอีก1หมายเลขค่ะจับอีก1ครั้งค่ะเราต้องใช้ โควต้าของเราให้หมดเนาะ3ครั้งหมายเลขสุดท้ายนะคะจับขึ้นมาแล้ว เลข9นะคะเลข9นี่ออกหลายรอบมากเลย ชัดเจนแล้วนะคะสิ่งนี้เรียกว่า แตงโมนั่นเองนะคะแตงโมเป็นไงคะเด็กๆ5ข้อ5รูปภาพเป็นไงคะทายถูกกันไหมเอ่ย ง่ายๆเนาะง่ายๆเลยคุณจริงๆคุณหนิงอยากได้ภาพที่ยากกว่านี้แต่คือเด็กๆทายกันไม่ถูกเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นทายกันให้เปลี่ยนเป็นรูปภาพที่ยากขึ้นไปอีกเนาะเราจะได้ลุ้นกันหลายๆรอบนะคะคราวนี้นะคะหลังจากที่เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วนะคะก็สรุปทิ้งท้ายอีกนิดนึงเนาะคำในมาตรากงคือคำที่มีตัวสะกดเป็นตัวงองูนะคะมีตัวสะกดเป็นตัวงองู เด็กๆนะคะเวลาเขียนคำในมาตรากงเด็กๆอย่าลืมนะคะเน้นที่ตัวสะกดเนาะงองูตัวสะกดอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะเพราะตัวพยัญชนะข้างหน้าเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะตัวที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะตัวที่อยู่ข้างหลังเราเรียกว่าตัวสะกดนั่นเองเด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคราวนี้เราไปดู นะคะเด็กๆเราไปดูการบ้านที่คุณครูหนิงให้เมื่อคราวที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเนาะให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะแล้วเปิดหน้าที่14ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยการบ้านเมื่อคราวที่แล้วกันเลย เด็กๆคะคราวที่แล้วครูให้นักเรียนทำการบ้านเรื่องมาตรากอกาใช่ไหมลูกเนาะให้นักเรียนเนี่ยรวบรวมชื่อสัตว์ที่เป็นคำในมาตรากอกานะคะให้ได้มากที่สุดแล้วก็เขียนบันทึกเอาไว้นะคะเด็กๆคะคุณครูเคยยกตัวอย่างไว้แล้วเนาะชื่อสัตว์ในมาตรากอกาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยมาตรากอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นชื่อสัตว์ที่นักเรียนจะเขียนลงมาก็ต้องไม่มีตัวสะกดนะคะย้ำว่าไม่มีตัวสะกดเนาะอันนี้คือคำในมาตรากอกาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เช่นวัว ไก่ ปลา หมู หมา อันนี้ขอใช้คำไม่สุภาพหน่อยเนาะคำว่าหมานะคะ หรือคำว่าสุนัขนั่นเอง แต่เราใช้คำว่าหมาเนาะ เพราะว่าสุนัขเนี่ยมีตัวสะกด แต่คำว่าหมาไม่มีตัวสะกดนะคะ หนู ม้า งู เสือ กา ชะนี โลมา หมี ปู จระเข้ คราวนี้เด็กๆบอกว่าคุณครูขา หนูมีคำอื่นที่เป็นคำในมาตรากอกาเหมือนกัน เป็นชื่อสัตว์เนาะ แล้วก็อยู่ในมาตรากอกาเหมือนกันที่ไม่มีในเนี้ยเหมือนของคุณครูได้ไหม ได้ค่ะ ได้นะคะ เด็กๆเอาคำอื่นก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะคุณครูไม่ได้แบบว่าเด็กๆต้องตามครูไม่ต้องถึงขนาดนี้เนาะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนมาเลย แต่คุณครูขอย้ำว่าต้องไม่มีตัวสะกดแค่นั้นเองนะคะเขียนมาเลยตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะ ไม่ต้องสวยมากถึงขนาดไปแข่งก็ได้ แต่ขอ1ตัวเต็มบรรทัด 2เขียนหัวให้กลมๆ 3เขียนให้สะอาดแค่นั้นเอง โอเคไหมต่อไปนะคะ เราไปดูสรุปบันทึกความเข้าใจนะคะ คัดลายมือครูไม่ได้เฉลยให้เด็กๆนะ เพราะคัดลายมือเนี่ยเด็กๆสามารถทำเองได้เนาะคุณครูมาเฉลยตรงบันทึกสรุปความเข้าใจในมาตรากอกานะคะ มาตรากอกาลักษณะของคำคือไม่มีอะไรคะ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมลูกแล้วก็จะประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะเก่งมากลูก เสร็จแล้วยกตัวอย่างมา2คำนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อันนี้คือตัวอย่างของคุณครูหนิงนะคะ เด็กๆเอาเป็นคำอื่นก็ได้นะลูกนะ จะเป็นชื่อสัตว์ที่เด็กๆเขียนลงมาก็ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างครูหนิง ครูหนิงเอาคำว่าโลมานะคะ และอีกอันนึงคือคำว่าจระเข้จระเข้นะคะ เด็กๆเป็นคำอื่นก็ได้ แต่ต้องไม่มีตัวสะกดนะคะ และการบ้านอีกอันนึงที่ครูหนิงให้หนูไปคือทำแบบทดสอบ 10 ข้อ อันนี้ครูหนิงก็ไม่ได้เฉลยให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณครูหนิงเนี่ยจะให้เด็กๆทำด้วยตนเอง แล้วคุณครูจะตรวจให้ถือเป็นคะแนนเก็บของเด็กๆไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจทำนะลูก มาตรากอกาไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย คราวนี้การบ้านที่คุณครูหนิงจะฝากไปในคราวนี้ก็คือการบ้านในหน้าที่ 17 ถึง 21 จริงๆเนี่ยครูหนิงเคยสั่งหนูไปแล้วรอบนึงจำได้ไหมคะที่คุณครูเคยให้น้องๆให้เด็กๆเนี่ยทำการบ้านไปเนาะ เคยให้ทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้ คุณครูหนิงสั่งอีกรอบนึงนั่นหมายความว่าให้เด็กๆที่ยังไม่ได้ทำนะคะกลับไปทำให้เรียบร้อยส่วนคนที่ทำแล้วเด็กๆกลับไปดูซิว่าตัวเองทำเสร็จหมดทุกหน้าหรือยังเรียบร้อยหรือยังนะคะถ้าทำเสร็จแล้วในคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการบ้านในครั้งนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำไปทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะเด็กๆเนาะสำหรับในวันนี้คุณครูขอฝากทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเรียนไปกี่มาตราแล้วลูก2มาตราแล้วใช่ไหมคะมาตรากอกากับมาตรากงมาตรากอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะมาตรากงคือมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกด ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเหมือนกันนะคะเด็กๆจำได้ไหมลูกนะคะอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะเรามีหนังสือเรียนเนาะเล่มนี้ใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะเรื่องมาตรากอกาและมาตรากงนะลูกนะและอย่าลืม ทำการบ้านในเล่มนี้ด้วยนะคะเด็กๆนะคะทำการบ้านในเล่มนี้ด้วยนะ คุณครูขอฝากด้วยนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนและเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ